อะนันโทพละโทโหติ ผู้ให้อาหารชื่อว่าเป็นผู้ให้กำลัง นี้คือพระพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ เพราะว่าอัตภาพร่างกายของคนเรานั้นจะยืนยาวอยู่ได้ จำเป็นต้องมีข้าวปลาอาหารและน้ำเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงร่างกาย คนเราหากไม่ได้กินอาหาร ร่างกายจะอ่อนแรงไม่มีกำลัง และอาจจะถึงแก่ความตายได้ในที่สุด คนที่ไม่ได้กินอาหาร ครั้นได้กินอาหารอย่างพอเพียงแล้ว ก็จะกลับมีกำลังมีเรี่ยวแรงขึ้นมา พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า อะนันโทพละโทโหติ แปลว่าผู้ให้อาหาร ชื่อว่าเป็นผู้ให้กำลัง ดังนั้นการให้ทาน การบริจาคทานด้วยอาหาร หวานข้าว น้ำนม น้ำผึ้ง น้ำอ้อย หรือผลไม้ แก่คนหรือสัตว์ซึ่งกำลังหิวโหย จึงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ดังเรื่องราว ตำนานทางพระพุทธศาสนาได้เล่าไว้ดังนี้ นานแสนนานมาแล้ว ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สาม แห่งภัทรกัป คือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชายหนุ่มผู้หนึ่งแบกถังนมสดเพื่อนำไปขายณตลาดกลางเมืองในเวลาเช้าตรู่ บังเอิญในเช้าวันนั้น ชาวเมืองได้มีการถวายสังฆทานแด่องค์สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ณปรัมพิธีกลางเมือง ชายหนุ่มผู้นี้เกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสนึกอยู่ในใจของตนว่า วันนี้เป็นโอกาสดีของเราแล้วที่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์ได้มาเป็นเนื้อนาบุญ เราจะน้อมนำนมสดของเราไปถวายเป็นภัตตาหาร ชายหนุ่มคิดแล้วจึงนำน้ำนมสดในถังของตนไปร่วมถวายสังฆทานทันทีโดยมิได้ลังเล ขณะที่น้อมถวายเขาได้ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นณเบื้องหน้าพระพุทธองค์และหมู่พระภิกษุสงฆ์ขึ้นว่า สาธุ ขออานิสงส์แห่งการถวายอาหารคือนมสดในครั้งนี้เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงมีพละกำลังมหาศาลเกินกว่าใครๆทั้งปวงด้วยเถิด อธิษฐานแล้วก็น้อมนำประเคนถวายด้วยความปิติศรัทธายิ่งล้น ชายหนุ่มผู้นี้ได้ถวายน้ำนมสดของตนเป็นสังฆทานหลายครั้งจนสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ได้เสด็จจาริกไปโปรดสาธุชนในเมืองอื่น กาลเวลาผ่านพ้นไปชายหนุ่มผู้นี้เมื่อสิ้นอายุขัยแล้วอานิสงส์แห่งการถวายน้ำนมสดได้ส่งผลให้เขาไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สมบูรณ์ด้วยสมบัติทิพย์เป็นเทวดาผู้มากมีบุญบารมีอยู่ตลอดชั่วพุทธันดร กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกจนถึงกาลสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่แห่งภัทรกัปคือสมเด็จพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน ภายหลังจากการปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประมาณสามร้อยปีเศษชายหนุ่มผู้เคยถวายนมสดเป็นสังฆทานนี้ได้จุติจากสวงสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในประเทศศรีลังกา ในตระกูลของเศรษฐีบิดามารดาตั้งชื่อให้ว่าโคทะยิมพระ โคทะยิมพระเป็นเด็กมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ผิดมนุษย์เขามีกำลังปานช้างสารหินก้อนใหญ่ๆซึ่งต้องใช้กำลังคนมากมายหลายสิบคนผลักแต่เขาสามารถผลักเพียงคนเดียวหินก็กลิ้งไปอย่างง่ายดาย ต้นไม้ต้นสูงใหญ่เขาผลักเพียงเบาๆก็สั่นหวั่นไหว นอกจากนั้นเขายังสามารถกระโดดได้สูงจากพื้นดินหลายวาด้วยการดีดข้อเท้าพุ่งขึ้นบนอากาศเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ต่อกำลังอันมหาศาลผิดมนุษย์ทั้งปวง ขณะนั้นประเทศศรีลังกาอยู่ในช่วงภาวะสงครามต้องต่อสู้กับชนเผ่าทมิฬบ้านเมืองลุกเป็นไฟหาความสงบสุขมิได้ ชายหนุ่มคือนายโคทะยิมพระผู้มีกำลังปานช้างสารผู้นี้ได้อาสาสมัครเป็นทหารกับกษัตริย์ศรีลังกาคือพระเจ้าทุตถคามินีอภัย โคทะยิมพระได้แสดงความสามารถในการรบเขาเพียงคนเดียวสามารถต่อสู้กับทหารศัตรูได้เป็นร้อยป้อมค่ายศัตรูที่แข็งแรงเขาทำลายให้พังทลายลงได้ในชั่วพริบตา พระเจ้าทุตถคามินีอภัยเห็นความสามารถในความมีพลังเกินมนุษย์ของเขานี้จึงได้แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ ทำสงครามขับไล่ศัตรูคือชนเผ่าทมิฬซึ่งก็ปรากฏว่าด้วยพลังความสามารถของเขาไม่นานพวกชนเผ่าทมิฬก็พ่ายแพ้หนีถอยออกจากแดนศรีลังกาไปจนหมดสิ้นมิอาจต้านทานได้ ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยประชาชนพระเจ้าพระสงฆ์มีชีวิตอย่างผาสุกร่มเย็นไม่ต้องหลบหนีภัยสงคราม วันหนึ่งโคทะยิมพระนายทหารเอกแห่งศรีลังกาได้บังเอิญเดินผ่านไปยังวัดกลางเมืองได้เห็นเหล่าสาธุชนนับสิบกำลังช่วยกันใช้มีดตัดถางกอต้นหวายขนาดใหญ่ แต่การตัดทำได้ยากเพราะกอหวายมีหนามแหลมรกรุงรังแดดก็ร้อนจัดจ้าทำให้คนเหล่านั้นต่างท้อแท้เหนื่อยหอบไปตามๆกัน เมื่อโคทะยิมพละได้เห็นจึงทักทายไต่ถามขึ้นว่า ท่านทั้งหลายจะตัดกอหวายกอนี้ทิ้งหรือ ใช่แล้วท่านแม่ทัพหวายกอนี้ขึ้นเบียดริมประตูพระวิหารจะต้องตัดขุดออกตัดกันมาครึ่งวันแล้วยังไม่สำเร็จเลย โคทะยิมพระมองดูกอหวายแล้วจึงบอกเหล่าสาธุชนเหล่านั้นขึ้นว่า งั้นก็ไม่เป็นไรข้าพเจ้าจะช่วยจงไปหาเชือกหนังเส้นใหญ่ๆยาวๆมาเถอะข้าพเจ้าจะดึงกระชากกอหวายนี้ไปทิ้งไกลๆพอมันแห้งแล้วก็ให้เผามันทิ้งเสีย ชาววัดหมู่นั้นจึงได้นำเชือกเส้นใหญ่ยาวมาช่วยกันผูกกอหวายกอนั้นไว้โดยรอบโคทะยิมพระจึงจับเชือกไว้แล้วตะโกนขึ้นว่า หลบไปท่านทั้งหลายจงหลบไปข้าพเจ้าจะดึง สาธุชนชาววัดและพระภิกษุสงฆ์ได้ยินก็พากันหลบไปยืนอยู่ไกลๆทันใดนั้นภาพที่ทุกคนไม่เคยเห็นก็เกิดขึ้นโคทะยิมพระออกแรงกระตุกพรวดเดียวเท่านั้นหวายกอขนาดใหญ่ก็ปลิวขึ้นจากพื้นดินทั้งต้นทั้งรากอย่างง่ายดายคนทั้งหลายแทบไม่เชื่อในสายตาพากันโห่ร้องประหลาดใจ โอ้โหท่านแม่ทัพท่านมีพลังแข็งแรงเหลือเกิน ประชาชนทั้งหลายต่างพากันอัศจรรย์ชื่นชมสรรเสริญในพละกำลังของโคทะยิมพระไปทั่วทั้งเมือง แต่โคทะยิมพระแม่ทัพผู้นี้มีนิสัยไม่ดีอยู่ตรงที่ว่าเวลาเขาดื่มเหล้าแล้วเมื่อเขาเมาเขามักจะพูดมากเป็นคนเซาซีทำให้คนใกล้เคียงพากันรำคาญแต่พอหายเมาก็จะกลับมามีสติดังเดิม อยู่มาวันหนึ่งณกลางเมืองมีงานมหรสพรื่นเริงและมีงานเลี้ยงกันครึกครื้นโคทะยิมพระได้พาภรรยารูปงามของตนไปร่วมสังสรรค์ในงานกินเลี้ยงแห่งนั้นด้วยความสำราญใจในยามกลางคืนพระจันทร์เต็มดวงจุดประทีปโคมไฟสว่างไสวแพรวพราวเสียงดนตรีเสียงขับร้องดังไปไกลในยามคืนเพ็ญ ขณะนั้นมีปีศาจยักษ์ดุร้ายตนหนึ่งชื่อว่าชัยเสนชัยเสนยักษ์อาศัยอยู่ในป่าช้าหลังเมืองมันได้ยินเสียงขับร้องและได้กลิ่นอาหารงานเลี้ยงจึงได้ล่องลอยมาตามสายลมด้วยพลังปีศาจของมันเจ้าปีศาจยักษ์มาถึงงานเลี้ยงมันได้แลเห็นหญิงสาวผู้เป็นภรรยาของโคทะยิมพระมันก็บังเกิดความพึงพอใจขึ้นมาในฉับพลันโอ้หญิงคนนี้งดงามเหลือเกินข้าจะสิงร่างของนางแล้วนำไปเป็นภรรยาของข้าในป่าช้า คิดด้วยจิตอกุศลดังนั้นแล้วมันก็ใช้อาถรรพ์ฤทธิ์ของมันเข้าแทรกสิงร่างกายภรรยาแสนสวยของโคทะยิมพระทันที ทำให้เธอมีอาการสั่นเทิมสติเลื่อนลอยตาขวางชักกระตุกท่าทางเปลี่ยนไป ผู้คนที่มาร่วมงานเลี้ยงรวมทั้งโคทะยิมพระต่างตกใจพากันไต่ถามหลายคนพูดว่า ท่านโคทะยิมพระภรรยาของท่านถูกผีเข้าซะแล้วภรรยาของท่านถูกผีสิง โคทะยิมพระได้รู้เช่นนั้นก็โกรธจัดปรีเข้าไปหายักษ์ซึ่งสิงภรรยาของตนอยู่พลางร้องว่า เจ้าผีตนใดมาสิงร่างเมียของข้าช่างขี้ขลาดเสียจริงเข้าสิงผู้หญิงไม่มีทางต่อสู้หากแกเป็นลูกผู้ชายจริงก็จงปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้มาต่อสู้กับข้าตัวต่อตัวแน่จริงปรากฏตัวออกมา ทันใดนั้นเจ้าปีศาจยักษ์ครั้นถูกท้าทายอยู่ต่อหน้าก็โกรธตอบมันไม่พอใจที่ถูกชี้หน้าท้าทายมันจึงออกจากร่างของหญิงสาวสำแดงกายให้ได้เห็นเป็นยักษ์ร้ายเขี้ยวโง้งลูกตาแดงราวกับเปลวไฟร่างกายล่ำสันสูงใหญ่กว่าโคทะยิมพระถึงสามเท่า ทันทีที่มันปรากฏตัวผู้คนนับร้อยซึ่งอยู่ในงานเลี้ยงต่างพากันตกตะลึงพรึงเพริด ยักษ์ยักษ์ ทุกคนร้องด้วยความกลัวตัวสั่นสิ้นเรี่ยวแรงไม่อาจจะขยับตัวได้เลย แกเป็นใครวะเจ้ามนุษย์น้อยบังอาจมาชี้หน้าท้าทายข้าตัวกระจิตริดแค่นี้บังอาจจะสู้กับข้าเหรอ เจ้าปีศาจยักษ์กอดอกยิ้มเยาะถลึงตาก้มมองโคทะยิมพระอย่างดูหมิ่นดูแคลน หัวเราะลั่นเสียงดังไปทั่วบริเวณ แต่โคทะยิมพระไม่แสดงอาการสะดุ้งหวาดหวั่นแม้แต่น้อยเขายืนแหงนหน้าจ้องประสานสายตาตะโกนโต้ตอบมันไปว่า ข้าคือโคทะยิมพระเป็นสามีของหญิงสาวคนนี้แล้วแกล่ะเป็นใครเจ้าปีศาจจงบอกชื่อของแกมา ข้าชื่อชัยเสนเป็นยักษ์อยู่ในป่าช้าหลังเมืองว่าไงเห็นตัวข้าแล้วยังจะปากดีอยู่อีกหรือเปล่าหากอยากมีชีวิตอยู่ก็จงก้มกราบข้าเสียเดี๋ยวนี้ เจ้ายักษ์ขู่อย่างดุดัน ไม่ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกเจ้ายักษ์เอ๋ยอย่าลำพองว่าตัวโตตัวใหญ่ไปเลยข้าพร้อมเสมอจะต่อสู้กับเจ้าแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่คืนนี้มีงานเลี้ยงมีผู้คนอยู่มากการต่อสู้จะทำให้งานเลี้ยงเสียหายแน่จริงก็นัดมาเลยข้าพร้อมจะสู้กับเจ้าที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น งั้นก็ดีพรุ่งนี้จงไปสู้กับข้าที่ป่าช้าหลังเมืองข้าจะหักคอแกแล้วฉีกแขนฉีกขาของแกเป็นชิ้นๆ ส่วนเมียของแกข้าก็จะเอามาเป็นของข้าเจ้ากล้ารับคำท้าของข้าหรือไม่เล่า แน่นอนเจ้ายักษ์พรุ่งนี้เราจะได้เห็นดีกันเจ้าจงรอคอยอยู่ที่ป่าช้าข้าจะไปพบเจ้าในตอนเช้า เออข้าจะคอยหากแกไม่ไปตามคำท้าข้าจะมาหาแกที่กลางเมืองนี่อย่าหนีไปก็แล้วกัน เจ้ายักษ์ตะคอกหัวเราะเย้ยหยันแล้วหายวับไปในบัดดล เสียงหัวเราะของมันห่างออกไปห่างออกไปแล้วเงียบหายไปในความมืดท่ามกลางความหวาดกลัวของคนในเหตุการณ์ ตอนสายวันต่อมาโคทะยิมพระแต่งกายรัดกุมสะพายดาบคมในชุดออกรบเดินมุ่งหน้าไปยังป่าช้าหลังเมืองโดยมีผู้คนหลายร้อยที่รู้ข่าวติดตามไปดูเหตุการณ์ เมื่อไปถึงป่าช้าบริเวณที่โล่งแจ้งโคทะยิมพระก็ตะโกนก้องร้องท้าขึ้นว่า เจ้ายักษ์ชั่วแกมุดหัวอยู่ที่ไหนข้ามาแล้วจงโผล่ออกมา เสียงของโคทะยิมพระก้องไปทั่วป่าช้าซึ่งเงียบสงัดวังเวง ทันใดนั้นกระแสลมแรงก็พัดกระหน่ำดังอู้อู้อื้ออึงจนยอดไม้ไหวโอนเอ็นมีเสียงหัวเราะน่าสะพรึงกลัวดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา พรึบ เจ้ายักษ์ปรากฏตัวมันยืนจังก้าเท้าสะเอวปากสะแยะยิ้มก้มลงมองดูเขาอย่างเย้ยหยัน คนนับร้อยที่ซุ่มดูอยู่หลังโคนไม้บริเวณนั้นต่างใจหายใจคว่ำไปตามๆกันไม่มีใครกล้ากระดุกกระดิกเลย เอาเลยเจ้ามนุษย์จะทำอะไรข้าก็จงรีบทำอย่ามัวช้าอยู่ข้าอยากจะเห็นว่าแกจะแน่สักแค่ไหนจะแน่จริงอย่างคำพูดหรือไม่ เจ้ายักษ์พูดแล้วก็หัวเราะเย้ยอีกยังดูหมิ่นดูแคลนจากนั้นมันก็ย่างสามขุมเข้าหาทันที บัดดลนั้นคนทั้งหลายที่ซุ่มดูอยู่ก็ได้เห็นโคทะยิมพระกระโดดตัวลอยสูงขึ้นในชั่วพริบตาเท้าข้างขวาของเขาเตะเข้าที่ก้านคอของเจ้าปีศาจยักษ์ชัยเสนอย่างรุนแรงเสียงดังพลักเขาเตะเพียงครั้งเดียวเท่านั้นหัวของเจ้ายักษ์ก็ขาดกระเด็นปลิวหวือออกไป ร่างกายอันล่ำสันของมันยืนงนเงียนอยู่ครู่เดียวก็ล้มครืนลงดิ้นพลัดพรลาดแน่นิ่งไปทันทีท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของคนทั้งหลาย ยักษ์ยักษ์คอขาดแล้ว ยักษ์ตายแล้ว ข้อตายิมพละชนะแล้วชนะแล้วจริงๆ เก่งจริงๆเก่งจริงๆ ผู้คนต่างโห่ร้องกระโดดโลดเต้นพากันรุมล้อมแสดงความชื่นชมยินดี แม้เหล่ารุกขเทวดาและภูมิเทวดาในป่าช้าแห่งนั้นก็ยังอดตื่นเต้นชื่นชมด้วยมิได้พากันโห่ร้องชมเชยขึ้นเสียงมนุษย์และเสียงของเทวดาดังประสานกัน ทันใดนั้นมีเทวดาผู้ใหญ่ตนหนึ่งณที่นั้นได้ประกาศขึ้นว่า ดูก่อนท่านโคทะยิมพระท่านรู้หรือไม่การที่ท่านมีพละกำลังดุจช้างสารชนะยักษ์ได้นี้ก็เพราะเป็นกำลังอันเกิดจากแรงบุญที่ท่านเคยถวายน้ำนมสดแด่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ในกาลก่อน เทวดาตนนั้นประกาศบอกแล้วก็เงียบหายไป โคทะยิมพระจึงกลับคืนบ้านเรือนของตน ผู้คนในเมืองได้จัดงานเลี้ยงฉลองแสดงความยินดี โคทะยิมพระฆ่ายักษ์ได้แล้วโคทะยิมพระชนะยักษ์แล้ว เสียงสรรเสริญของผู้คนดังก้องไปทั่วเมืองโคทะยิมพระดื่มสุราเต็มที่บังเกิดความเมาไม้ลำพองใจ เขานึกอยากจะเข้าเฝ้าพระเจ้าทุตถคามินีอภัยเพื่อบอกเล่าถึงความภาคภูมิใจของเขา เขาเดินส่วนเซไปที่หน้าประตูพระราชวังทหารยามหลายคนได้ห้ามปรามว่า ท่านแม่ทัพท่านเมาไม้ขนาดนี้อย่าเพิ่งเข้าเฝ้าเลยมิบังควรกลิ่นเหล้าคละคลุ้งยืนส่วนเซเดินไม่ตรงทางแล้วรอให้หายเมาก่อนเถอะ โคทะยิมพระจึงพูดเสียงอ้อแอว่า วะไอ้ทหารยามแกห้ามข้าเหรอข้าเป็นแม่ทัพนะโว้ย ข้าจะเข้าเฝ้าตอนนี้อย่ามาขวางทางข้า ท่านแม่ทัพงั้นจงโปรดรอสักนิดรอให้พวกข้าพเจ้าไปทูลถามองค์ราชาเสียก่อนหากพระองค์โปรดให้เข้าเฝ้าพวกเราก็จะเปิดประตูให้ท่านจงรอเดี๋ยว แล้วทหารยามเฝ้าประตูก็รีบเข้าไปทูลองค์ราชาซึ่งกำลังประชุมอยู่กับอำมาตย์หลายคนว่า ข้าแต่พระองค์แม่ทัพโคทะยิมพระจะขอเข้าเฝ้าแต่เขาเมาไม้เหลือเกินกลิ่นเหล้าคลุ้งเดินสวนเซไม่ตรงทางแล้วพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้นพระเจ้าทุตถคามินีอภัยซึ่งรู้นิสัยของโคทะยิมพระว่าหากเวลาเมามักจะพูดเสาสีไม่มีสาระจึงตรัสขึ้นว่า งั้นก็อย่าเพิ่งให้เข้ามาในเวลานี้เรากำลังประชุมอำมาตย์ติดราชการอยู่พรุ่งนี้หายเมาแล้วจึงให้เขามาใหม่ก็แล้วกัน องค์ราชาตรัสแล้วให้อำมาตย์ผู้หนึ่งไปกับทหารยาม อำมาตย์ได้พูดกับโคทะยิมพระว่า ท่านโคทะยิมพระพระราชายังไม่ให้ท่านเข้าเฝ้าเวลานี้ท่านกำลังเมาอยู่พรุ่งนี้หายแล้วค่อยมาใหม่เถอะ โคทะยิมพระผู้เมาไม้ครั้นได้ยินเช่นนั้นก็บังเกิดความเสียใจน้อยใจขึ้นมาในทันทีเขาคิดว่า ดีละเมื่อพระราชาเห็นว่าเราขี้เมาไม่มีคุณค่าไม่อยากให้เราผู้จงรักภักดีเคยอาสาออกรบถวายชีวิตเข้าเฝ้าแล้วละก็งั้นก็ไม่เป็นไรต่อแต่นี้ไปเราจะไม่ขอเข้าเฝ้าพระราชาอีกเลยจนชั่วชีวิต คิดด้วยความเสียใจน้อยใจด้วยความเมาดังนั้นแล้ว ก็เดินร้องไห้ฟูมฟายกลับไปด้วยความเมา โคทะยิมพระเดินทางไปไกลตามลำพังอย่างไร้จุดหมายเขาออกจากตัวเมืองเร่ร่อนไปจนถึงชายป่า บุญเก่าแต่ปางก่อนได้ดลบันดาลให้ไปพบกับพระเถระผู้ทรงศีลทรงธรรมรูปหนึ่ง พระเถระได้แสดงธรรมสั่งสอนเขาจนเขาได้ดวงตาเห็นธรรมเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาสว่าเต็มไปด้วยความวุ่นวายเดือดร้อนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีวันสิ้นสุด จะต้องเกิดจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตายเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป โคทะยิมพระจึงตัดสินใจขอบวชเป็นพระแล้วเดินธุดงค์เข้าไปอยู่ในป่า ตั้งใจเจริญสมถวิปัสสนา จนในที่สุดก็สามารถทำลายกิเลสตัณหาทั้งหลายให้ดับสูญสำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบวรพุทธศาสนาหลุดพ้นจากวัฏสงสารเข้าสู่แดนบรมสุขคือพระนิพพาน ตามรอยองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมครู ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายได้ฟังเรื่องราวของโคทะยิมพระแล้วก็จะเห็นได้ว่าอานิสงส์ของการถวายภัตตาหารคือน้ำนมแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุด้วยจิตศรัทธานั้นมีอานิสงส์มากมายยิ่งนัก นายโคทะยิมพระได้ไปเกิดเป็นเทวดามีสมบัติทิพย์สุขสบายรื่นรมอยู่เป็นเวลานานแสนนานนับพุทธันดร ครั้นกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีแรงกำลังมากมายมหาศาลจนสามารถต่อสู้ปราบยักษ์ร้ายได้และที่วิเศษยิ่งใหญ่ประเสริฐสุดไปกว่านั้นก็คือแรงบุญได้หนุนนำทำให้เขาได้บวชเป็นพระภิกษุบรรลุธรรมสูงสุดเข้าสู่แดนพระนิพพาน ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายเอ่ยนี้คืออานิสงส์แห่งการให้ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า อะนันโทพละโทโหติ ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง วัฏโทโหติวันนโท ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ ญาณโทสุขโทโหติ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ทีปโทโหติจักขุโท ผู้ให้ประทีปแสงสว่าง ชื่อว่าเป็นผู้ให้ดวงตา เพราะเหตุนี้แล บัณฑิตทั้งหลายผู้หวังความสุขจงขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวแล้วให้ทานเถิด บัณฑิตเหล่าใดให้ทานแล้ว เขาย่อมดำรงในแดนไตรทิพย์สวรรค์ได้อยู่ร่วมกับหมู่เทพพยดา จะมีแต่ความผาสุกรื่นเริงอยู่ตลอดกาลนาน สาธุ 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 อนุโมทา มิ